สวัสดีครับผมโจ้นะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวงานบ้านและสวนแฟร์นะครับซึ่งก็จัดที่ BITEC Bangna นะครับตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบสี่ สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเน้นในกลุ่มต้นไม้เป็นหลักนะครับจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูเลยครับมาเรามาเริ่มด้วยร้านแรกกันเลยนะครับร้านอากง Cactus นะครับนี่ก็จะมี Cactus เยอะมากเลยนะครับนี่ครับ ก็รูปทรงหลากหลายนะครับราคาย่อมเยาเลยนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับนี่ครับเราพามาให้ชมกันเนาะนี่ครับ มาอีกนี่ครับแนวนี้ นี่ สวยนะครับ นี่จุดแรกกันเลยนะครับล็อกที่ สี่สิบล็อกที่สี่สิบประมาณนี้นะครับก็หลงยังไงก็มาดูตรงนี้กันได้เนาะนี่เห็นไหม เดินหลงลงมาตรงนี้ได้สี่สิบ สิบเอ็ดนะครับล็อกแรกของเราเนาะนี่ครับ ปึ๊บไปต่อเลยครับ อ่ะมาร้านที่สองกันเลยนะครับร้าน ต้นไม้ Go Green Go Jungle นะครับนี่ก็จะเน้นกลุ่ม ไม้เราๆกันแล้วเนาะเห็นไหมก็มีพวก Epipremnum นะครับพวกกลุ่มซินโกเนียมนะครับนี่ตัวมอนสเตอร่านะครับนี่ครับ โจ พี ไอ นะครับเห็นไหมไตรคัลเลอร์ก็มีนะครับหลากหลายเลยเนาะ ก็ล็อกถัดมานะครับก็ search หากันดูได้นะครับนี่สวยงาม ซูมเข้าไปนะนี่โฮมาโลมิน่าก็มีนะครับ เนี่ยกลุ่มสกุลโฮมาโลมิน่าสกุล มอนสเตอร่านะครับพวกนี้ นี่การส้มก็มีนะครับ Philodendron หรืออาจจะเป็นพวกในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มระงดนะครับนี่สวย ครับนี่มาชมกันได้นะครับ นี่ครับกลุ่มพวกสกุลคาราเดียม สกุลคาราเดียมกลุ่มบอนสีเนาะก็สวยงามนะครับน่าเก็บสะสมเหมือนกันเนาะนี่เห็นไหมมีหลากหลายรูปทรงนะครับหลากหลายราคาสวยงามนะครับนี่ครับ สกุลคาราเดียมเนาะร้านนี้มีเพียบเลย นะครับก็ล็อกที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ประมาณนี้ นะครับนี่ สวยงามน่าสะสมเนาะนี่ ชายชนก็มีเนาะประมาณนั้นเห็นไหม สวยงามสกุลคาราเดียมเนาะสำหรับสาวก สาวกคาราเดียมเนาะแวะมาดูได้เลยนะครับสกุลคาราเดียมครับ นี่ครับ นี่กลุ่มไม้ผลก็มีนะครับกลุ่มไม้ผลนี่ครับ ปึ๊บ
เป็นล้มมาลูกเหมือนกัน แล้วก็จะมี talk ด้วยนะคะ พูดสักหน่อยหนึ่งพรุ่งนี้นะคะ เจ็ด สิงหาเนาะมีเวิร์กช็อปปลูก
กลุ่มไม้ดอกก็สวยนะครับนี่ครับ
ต้นไม้กลับหัว
นี่กลุ่มไม้ดอกหอมก็มีนี่ครับ
ใบเป็นไม้ ต้นไม้กลับหัว เอ๊ะมันเป็นยังไงนะคราวนี้
นี่
อาจจะสงสัยนิดนึงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ แล้วก็
นี่ครับเรามาล็อกที่ สี่สิบสาม กันบ้างนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลย นี่ครับก็ นี่ล็อกที่ สี่สิบสาม ก็เริ่มเนาะนี่ พาเลโซนะครับพาเลโซนี่สตรอเบอรี่เชคก็มีนะครับหรือจะเป็นพวก เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนาะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งหรือจะเป็นพวกอ่ามอนสเตอร่านะครับนี่สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะอ่าอันนี้ นี่ครับ สวยนะครับ นี่โอกินาวาเนาะนี่มีกุ้งด้วยกุ้งกุ้ง นะครับสวยงามนะครับ นี่เรามาล็อกที่ สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ นะ อันนี้เพจของอาซูลินนะครับก็นี่แอนทูเรียมนะครับนี่ตัวสวยๆน่าดูน่าเลี้ยงเนาะก็จะเป็นพวกกลุ่มกระเพาะนะกลุ่มกระเพาะมาปูนะครับนี่ สวยนะดูลวดลายของเขา นี่สวยมากสวยมากนี่ต้นเล็กก็มีจำหน่ายนะครับนี่ หรือใครอยากได้ต้นใหญ่เลยก็นี่เลยครับจัดมาเลย นี่ครับ นี่แอนทูเรียมก็มีเนาะกลุ่มนี้ นี่ครับ ต่อกันเลยอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสับปะรดสี นะครับนี่สวยเนาะสวยเห็นไหม อ่ะมาต่อเลยเนาะอันนี้ร้านอะไรร้าน Princey Garden นะครับนี่ล็อกสี่สิบสามเหมือนเดิมเนาะ ก็มีหลากหลายเนาะทั้ง Monstera นะครับนี่ตัว Philodendron นะครับ หรือจะเป็นแบบซินโกเนียมนี่ครับ เนี่ยหลากหลายซินโกเนียมเลยนะครับ นี่ สกุลซินโกเนียมสกุลอีบีเพรมนัมเนาะ นี่สกุล Philodendron นะครับ นี่ครับ นี่ สวยสวยสวยนี่ครับ นะครับนี่ ไม้สวยๆเยอะเลยนะครับร้านนี้ นี่ครับ นี่ เอาสักใบหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้แถม เนาะต้นเบิ่ม เบิ่มเทิมเลยเนาะก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับนี่สนใจพวกกลุ่มโอลิฟนะครับนี่ครับ บะเฮงเท่งนี่ใหญ่มาก ก็เดินมาดูกันได้นะครับ นี่ครับมาดูโซน ไม้ดอกสวยเนาะกุหลาบเต็มเลยหลากหลายสีสันนะครับนี่ครับ นี่อันนี้ชื่อร้านนะครับ ก็ ล็อกสี่สิบหกเนาะสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกประมาณนี้นะครับเดินมาดูได้นะ สวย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  นี่ นี่ก็จะเป็น ซุ้ม เนาะน่าจัดสวนได้เนาะสำหรับแบบสาวก การจัดสวนนะครับก็สวยเนาะสวยดูดิ เนาะสวยงาม มาต่อที่กลุ่มหน้าวัวดอกเนาะแอนทูเรียมนะครับอันนี้ร้าน เกษตรสามสิบสองฟาร์มนะครับนี่ครับ สวยดีนะนี่ นี่ครับ สีสวยมาก นี่ ต่อมาเนาะร้านนี้ก็สวยนะ นี่ชื่อบางสเลการ์เด้นนะครับนี่ ดูเสน่ห์จันนาคนะครับสกุลโฮมาโลมิน่าเนาะโหใบเด้งดีมากสวย นะครับนี่ บอนกระดาษด่างดูดิก้านชูตั้งสวยงามนะครับ หรือจะเป็นโอกินาวา นี่เลี้ยงดีมากเลยนะครับ ต้นเบลิ่มเลยนะครับสวยเนาะอีกแบบหนึ่งนะนี่ครับ นี่สวน ที่ หัสดำนะครับสวยเนาะไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ มีแต่ไม้สวยๆน่าสะสมทั้งนั้นเลยนะครับ นี่กลุ่มแอนทูเรียมใบยาวเนาะน่าสะสมอีกตัวหนึ่ง นะครับนี่ นี่เจ้ามอนสเตอร่าซิลเต้พีคาน่าของเราเนาะ สวยนี่แอนทูเรียมก็สวย นี่ครับ ตึงตาตึงใจทั้งนั้นเลยนี่ครับคาราเมลมาเบิล ใบสวยงามมากนะครับนี่ครับ แวะมาเยี่ยมเยียนพี่เขานะนี่ สวยงามสวยงาม อันนี้ก็ล็อกที่ สี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ ก็กลุ่ม หูช้างด่างเหลืองนะครับ หรือจะเป็นกล้วยแดงอินโดเนาะ นี่อันนี้กลุ่มกล้วยก็มีนะครับ สวยอีกแบบหนึ่งนะ นี่สวยงาม โห นี่เรามาเจอพระเอก อีกตัวหนึ่งเนาะ โฮมาโลมิน่านะครับ เสน่ห์จันทร์บุษราคำใบเบิ่มเทิมเลย นี่สวยครับสวย นี่ เดี๋ยวเสน่ห์จันทร์เงินก็สวยเนาะร้านนี้นะครับ เดินมาได้เนาะ ต่อมาเรามาดูล็อกที่ สี่สิบเจ็ด บ้างเนาะ ก็ใกล้ๆโซนสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับเนาะมาดูกัน นี่อันนี้ชื่อสวนปล่อยวางไม้ใบนะครับ โดยคุณนายนงนุชนะก็จะมีไม้ หลากหลายแบบเหมือนกันเนาะ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นสกุลมอนสเตอร่าเนาะสกุล Philodendron นะครับ นี่ครับ ตัวเจ้า เอสคิวเลโตเนาะหรือตัวมอนสเตอร่าอีพีเพรมนอยเดสนะชื่อวิทยาศาสตร์ของเรานะครับนี่นะแอนทูเรียม นะครับก็น่าสะสมเนาะนี่ครับ นี่แวะกันมาได้นะครับ อ่ะมาต่อด้วยกลุ่มนี้บ้างเนาะสำหรับใครที่ไม่มีพื้นที่นะอยากเลี้ยงไม้แนวนี้นะครับก็กลุ่มบอนไซเนาะนี่ สวยเหมือนกันเนาะล็อกที่สี่สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับก็เก๋ไปอีกแบบนึงเนาะสำหรับคนที่ชอบ ไม้แนวนี้นะครับนี่ มามาดูกระถางนะครับอุปกรณ์สำหรับปลูกต้นไม้กันนะครับก็จะเป็นล็อกที่สี่สิบเก้า นะครับนี่อุปกรณ์เขาเยอะอยู่เนาะเข้ามาดูได้ นี่ ครับ มีหลากหลายรูปแบบเนาะทั้งพลาสติกเนาะดินเผานะครับเซรามิกเนาะเข้ามาดูได้ นะครับ ถ้าถามถึงอุปกรณ์สำหรับ ดูแลนะครับก็มีเนาะกลุ่มนี้นะครับก็แวะมาได้นะพวกน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่ ล็อกที่สี่สิบเก้าก็ยังคงมีของ อ่าประดับสวนนะสวยเลยเนาะ ใครมีพื้นที่ที่บ้านเนาะลองดู นี่ ก็มีน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะครับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับวัสดุอุปกรณ์สำหรับเสริม ต้นไม้ให้ดูกิ๊บเก๋ขึ้นนะนี่ครับ ก็มาดูได้นะครับนี่ นะครับ นี่ครับ น่ารักน่ารักนี่น้องเหมียว นี่ก็เข้ามาดูได้ล็อกที่สิบเก้า ห้าสิบ นะช่วงประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนาะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะงานบ้านและสวนแฟร์นะครับที่ BITEC Bangna นะครับซึ่งก็จัดช่วงเมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสี่ สิงหาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งก็จริงๆมีร้านต้นไม้เนาะมีสวนใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีผู้ประกอบการต่างๆก็เอาต้นไม้มาขายกันก็เอามาแบบมาโชว์กันความสวยงามนะครับแล้วก็ความหลากหลายของต้นไม้นะครับซึ่งก็จะมีไม้สายพันธุ์ใหม่หลากหลายแล้วก็ความหลากหลายของต้นไม้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ผมว่ามันก็ช่วยแบบกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเที่ยวกันได้นะครับก็จะมีต้นไม้หลากหลายให้เลือกชมเลือกซื้อกันนะครับก็ยังไงก็สามารถที่จะมาที่ BITEC Bangna ได้แล้วก็มีอาหารเนาะมีอาหารพร้อมแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านด้วยนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับช่อง JoeJo Foliage Plants แล้วก็ใน แฟนเพจใน Facebook นะครับก็มีคำถามสอบถามกันได้เหมือนเดิมนะครับก็พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ